เจอ เจอเจอ เจอ หัวบอกว่า
คนอยากมากินร้านนี่แหละก็เพราะลุงนี่แหละ
มันยอดวิวมันเยอะเฉยๆหรอกอย่าพูดเลยยอดวิวมันเยอะล้านฝ่าล้านฝ่าพูดได้แค่กับข้าวอย่างเดียว เจอ ตำพริกจนแสบหำนู่นเนี่ย เจอพริกอ่ะ
ลูกชื่อจอย ชื่อจอยจริงใช่ไหม
ซื้อยาธาตุมาอย่าง
อ๋อหนูขี้แตก3 วันแล้วค่ะ
เจอแน่เนี่ยเจอแน่นอนผิดแล้วก็มาด่าลูกอีกอ่ะไก่ย่างของย่างไม่รู้เหลือไปแล้ว พ่อตายอ่ะ
เราไปรีวิวร้านอื่นจอยไปคิวไหนจะจอย6 โมงนะอย่ามาก่อนเวลานะเดี๋ยวดูบอกให้
มาเจ้ามาทำรายการเจ้ามา
ลุงจะตีกูแล้วจ้าจ้าจ้า พี่ออมา
หนึ่งสองสามเจอ เจอ
ตาย
ข้าไม่เผ็ดมึงสั่งไงมึงก็ได้เก่ามึงสั่งสองเม็ดก็ได้เก่าเม็ดเดียวก็ได้เก่าอย่างเก่าหมดทุกอย่างพ่อนะลูกไม่ใช่ลุง
พ่อเรียกพ่อ
เลยเจอ เจอเจอ เจอ หัวบอกว่า น้ำตาลนะไม่ใช่ชิโร่นะมึงแกะดู เดี๋ยวจะว่าชิโร่โจมตีกูอีก
น้ำตาล โอ้กระเทียม อยากจะให้ได้กลิ่น มะเขือเทศใส่ไป แขนต้องแข็งแรงมาก
30 กว่าปีแล้วลูกอยู่ตรงนี้
ไม่พอแม่กี้พริกแห้งอันนี้พริกสดใช่ไหมพ่อจ๋าใช่ไหม
ใช่ แท้หมดนะครับไม่มีของปลอม
จ้ะแล้วสูตรนี้มายังไงเนี่ย
ขี้เมา
โอเค
ถ้าไม่เมาไม่ขายไงไอ้พวกขี้เมามันสรรหากินอย่างนี้เองมาซื้อกิน
ใช่นี่
ต้องทำให้อร่อย
ถูก
ใส่มะนาวปลอมเขาก็ว่าอีก
ว่าใคร
ว่าลุงคนเดียวไม่ใช่ลูกน้องก็เฉยๆเขา ด่าลุงนี่พ่อคนเดียวโจ้โจ้คนเดียวเลย
จอยคือลูกสาวคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนเลยยืนรับคิวอะจอย
เขาแก่หัวเนี่ย สนุกสนุก
นับไม่ถ้วนแล้วแต่มะนาว
น้ำมะขามนะครับ
น้ำมะขาม
น้ำลายแตกซัวๆแล้วนี่ไปได้นะครับ
ปลาร้าสนุกสนุก
สนุกสนาน
ก็เนี่ยแหละคือกิมมิคคนอยากมากินร้านนี่แหละก็เพราะลุงนี่แหละ
มันยอดวิวมันเยอะเฉยๆหรอกอย่าพูดเลยยอดวิวมันเยอะล้านฝ่าล้านฝ่าพูดได้แค่กับข้าวอย่างเดียว เจอ ตำพริกจนแสบหำนู่นเนี่ย เจอพริกอ่ะสนุกลูกสนุกนะสนุกนะลูกสนุกนะลูกเจ้าเสียงนะ
ตกใจหมดเลย
น้ำเสิร์ฟเองดิ น้ำลายแตกซัวซัว
โอ้ยใช่ใช่เรื่องนี้น้ำลายสอมาก
ขอไม่กระถินโลก
มาเลยค่ะ
เอาเยกหัวกันไป คือใครกินดิบไม่ได้กินทะเลมาเอาเยกมันทะเลบ้านมีแค่นี้ เฮ้ยกูด่าแม่
นี่โดนทั้งวันไหมเนี่ย ทั้งวันทั้งวันได้ไหม
ธรรมดาลูกมันชินแล้ว หนึ่งสองสาม
สองสาม
เจอ เจอกระดาษลูกกระดาษเลย กระดาษลูกกระดาษมาลูก
ไปไหนยังไม่รู้อ่ะอร่อย กระเพชร พอแล้วได้คลิปแล้วกลับบ้าน
กลับเลยไปเลย
แต่เผ็ดนะ
เดี๋ยวผมไปจัดไอ้
แต่อร่อยมันมีรสชาติของมัน ข้าวหมูย่างด้วย
เดี๋ยวพ่อป้อนคำหนึ่งเอาน้ำพ่อราดแล้วนะ มึงเจอเนี่ยไอ้พวกทำรายการนี่ หนึ่งสองสามบอกแล้วลูกติมาเลยนะไหนไม่ผ่านไม่ผ่านบอกมา
เอาไปไหนอ่ะ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยไปอีกแล้ว ไม่คุยกับใครน่ะอร่อยมากใครอะเนี่ย น้ำอร่อยอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่เผ็ดอย่างเดียวนะมันมีรสของมัน
อ้าว
ข้าวหมูย่างอร่อยมาก
เสิร์ฟเอง
เร็ว
ถือเอง
จ้า
จ้าจ้าจบ สนุก
เดี๋ยวก่อนออกกล้องเดี๋ยว ขอตบมันกันแดดหน่อย โอเคสวัสดีค่ะและแน่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่มาอีกอย่างหนึ่ง
โอเคโอเคค่ะ
เจ้า
ไอ้จ้า ส้มตำรีจ๊อยรีจ๊อยไม่ได้เกี่ยวลูกชื่อจอย
สวัสดีค่ะสวัส่ดีค่ะ
นี รีจ๊อยขอบคุณนะที่ให้โอกาสมากินนะ
ได้ค่ะ
ไปขายของคิวเต็มแล้ว ลืมแนะนำไปนะคะเพื่อนสนิทพี่ออมมินนี่ค่ะตัวเท่ากันเหมือนวัดกันมาก่อนเนาะจะคบกันหันหลังสิ ให้ทาย ทายก็ไม่ถูกก็เดินกลางคืนนี่ก็จิ้มผิดจิ้มถูกเลยแหละอ่ะมาลุยค่ะ เดี๋ยวนะ ขอชิมหอยหน่อยได้ไหมหอยโขลงลวกจิ้มเฮ้ยหอยขาด อ่ะ นะมันแบบ เป็นไงมินี่
อร่อย
เขียวยัง
เจอแล้ว
<laughs> นี่เหลาหอยนางรมเป็นคนชอบกินกระถินมาก ขอหอยสองตัว กินจ้าอ๋อยัง หอยสดมากแล้วก็กระถินสะใจมากไม่เคยได้กินกระถินเยอะๆแบบนี้มาก่อนแบบไม่หวงอ่ะ เผ็ดมากด้วยแต่ก็อร่อยมาก กินไป2 คำพักไป15 นาทีแล้วนะคอหมูย่างหน่อยต้องกินคอหมูย่างแล้วแหละ
หมูย่างอร่อย ทำช่วยหน่อยค่ะ
คอหมูย่างนะต้องสั่งทุกโต๊ะน้ำหมักเขาเนี่ยอร่อยมาก หมึก
เผ็ด แม่
น้ำปลาร้าอร่อยมาก
แม่เผ็ดไหม
ต้องมานะวันนี้ที่ถ่ายเนี่ยอยู่ตรงข้ามเมเจอร์รัชโยธินแต่พ่อเขาจะมีแผนย้ายไปนะย้ายไปอีกที่หนึ่งพ่อมาเลยพ่อมาเลยเอาเลยป๊า
วันที่1 ธันวาพ่อจะย้ายไปอยู่ซอยอะไรนะ
เอา แล้วจะดูจะรู้
มันจะรู้เรื่อง
พหลโยธิน 37/1 มีที่จอดรถมีที่กว้างไม่ต้องมารอคิวอย่างนี้แล้วมาถึงได้กินเลยจอดรถได้กินเลยใช่ไหมพ่อเจ๊ะ
ใช่เยอะเยอะโอเค
พ่อก็ กี่ร้อยไร่เยอะ
เยอะมึงก็ถามบ่อยจังเว้ย กูจะมีเรื่องอะไรพวกเจ้านี่แหละมันเนี่ยไอ้สนุกนี้มันคลิปแตกแน่คลิปนี้แตกแน่คลิปนี้อะไรตัดออกตัดออก
ไม่เอาออก หรือว่าใครเจอเผ็ดแล้วจะหนีมาซดน้ำชุ่มคอไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เผ็ดขึ้น
นี่ก็ใส่พริกประชดอีกเช่นกันแต่เห็นอย่างนี้เห็นถึงความเปื่อยไหมเปื่อยมาก
<laughs> ยังไม่ทันจิ้มเลยจิ้มแล้วไอ้จิ้มเลยแค่นี้พอ <laughs> เม็ดเดียว
แซ่บมาก ไม่ได้ใช้ช้อนกลางนะคะว่าแม่จูนทานคนเดียวเพราะน้องๆทานไม่ได้หาน้ำว่างๆไม่ได้เลยอ่ะ
มีน้ำแข็งอยู่นะ
เฮ้ย ไม่ได้กินแบบแซ่บแบบนี้มานานแล้วอ่ะ หมูเสลิมสี
หน้าแม่แดงขึ้นมากเลยอ่ะ
อร่อยปลาร้าหอม เรามาเล่นเกมดีกว่าตั้งแต่ต้นจนจบพ่อเขาเนี่ยพูดคำว่าโจ๊ะทั้งหมดกี่คำเริ่มจนจบเลยนะแสดงว่าใครที่ดูตอนนี้อยู่ต้องกลับดูใหม่
ด้วยค่ะทิชชู่หน่อย กี่ครั้ง
แต่จะต้องกด subscribe ช่อง ple nakorn Channel นะคะรับไปเลยเสื้อ4อเดี๋ยวเราจะ inbox เข้าไปหา10 รางวัลนะคะสามารถเลือกสีเลือกไซส์ได้หมดเลย กระถินมาตำหอยโข่ง สะใจกระถินมาก
ไอ้แว่นกูกอดเมียมึงนะเว้ยโจ๊ะโจ๊ะ มึงจะด่ากูนะมึงโจ๊ะโจ๊ะสนุกเลยสนุกเลยสนุกเลยโอ้ยยนแตกแตกแน่เลยมึงไอ้แว่นจะกอดกูนะเว้ย
ขอบคุณมากค่ะพ่อ
โจ๊ะโจ๊ะโอเค
ต้องมาแล้วสนุกเขาเสียงดังสนุกแล้วอาหารอร่อยชีวิตหนึ่งถ้าใครไม่กินเผ็ดเก่งแบบแม่จูนะมาลองกินแล้วก็บรรยากาศสนุกหันไปดูคนดิ ไม่ต้องพูดอะไรให้ทุกคนการันตี ฝากด้วยนะคะใครดู EP นี้นะคะถ้าเกิดชอบนะคะอยากให้แม่จูนไปกินที่ไหนก็คอมเมนต์มาใต้ EP นี้แล้วก็อย่าลืมนะคะเรามีเล่นเกมใน EP นี้ด้วยนะคะ
โจ๊ะ
EP นี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณค่ะ
สนุก ไม่รู้จักรู้จักแต่พวกไอ้แว่นนี่เดียว สนุกลูกไอ้นี่